สวัสดีค่ะ วันนี้สาวลาวจะพามาทำผัดกะเพรานะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพริกสาวลาวโขลกมาแล้วเนาะ เราจะผัดให้หอม อันนี้ก็จะมี หมึก มีกุ้ง มีกุ้ง มีหมึก กุ้ง แล้วก็วันนี้สาวลาวเองก็ไปสายได้ไก่บดมาเนาะพี่น้อง พอเราผัด พริกให้หอมแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไป เราก็จะผัดไก่ให้แห้งก่อน เดี๋ยวเราค่อยใส่กุ้งใส่หมึกตามทีหลัง พอไก่สุกแล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปนะพี่น้อง ใส่กุ้งลงไปค่ะ ใส่กุ้งใส่หมึก ใส่หอยลงไปค่ะ พอกุ้งพอหมึก เริ่มจะสุกแล้วสาวเราก็ใส่น้ำตาลช้อนหนึ่งนะคะ ใครชอบหวานก็ใส่เยอะ ก็คนอหนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนเล็กเนาะ อันนี้เป็น ถ้วยตวง ผงชูรสใครชอบ ใคร ใครชอบแซ่บหลายก็ใส่หลายพี่น้อง ใส่น้ำมันหอยลงไป สูตรไผ่สูตรเราด้วยพี่น้องจ้าเอาน้ำปลานิดหน่อย ซีอิ๊วหวานให้สีสันสวยงาม ส่วนผักของเราก็จะมีข้าวโพดอ่อนเนาะ สาวลาวเองก็จะใส่ข้าวโพดอ่อนลงไป แล้วก็มีพริกหยวกป่นผัดกะเพรา สาวลาวชอบ สาวลาวก็เลยใส่นะพี่น้อง แล้วก็ใบกะเพรา ใส่ผัดกะเพราลงไปเป็นอันว่าเสร็จนะคะพี่น้อง ผัดกะเพราของสาวลาวหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ น่ากินน่าทานไหมคะ ผัดกะเพราค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ทั้งบ้านอยากทำกินก็ทำได้นะคะ มีกุ้งมีหมึก ร้อนๆค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ แซ่บ สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยนำพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บ ชาแนลนะคะ วันนี้สาวลาวก็พามาผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพรากุ้งหมึกหน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ พร้อมด้วยไข่ดาวร้อนๆค่ะพี่น้อง มาชิมกันเลย วันนี้พามากินกับข้าวนะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นหอย อืม อืม ผักข้างเคียงของเราก็มีแต่แตงกวาพี่น้อง นั่งกินสบายสบาย ข้างสวนต้นไม้บ้านสาวลาว สวนต้นไม้สาวลาวปลูกไว้ อืม เหมือนเดิมพี่น้องมาแซ่บนำกัน แซ่บกับสาว มื้อนี้ เฮ็ดแบบง่ายๆผัดกะเพรา กุ้งผัดกะเพราทะเล อืม เป็นวันอาทิตย์วันพักผ่อนวันหยุด อืม ส่วนวิธีเฮ็ดเนาะสาวลาวก็เฮ็ด อัดให้เบิ่งเลยนะพี่น้อง เด้อหมึก หมึกชิ้นใหญ่ๆ อืม อืม หอยแมงภู่พี่น้อง อืม ให้พี่น้องคำใหญ่ๆ อืม กุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง อืม มีหมึก มีกุ้ง มีหอยค่ะ คำเดียวกันเลยพี่น้อง อืม อืม เผ็ดพี่น้อง มาเด้อ คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม เกือบบ่หมดพี่น้องคำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย อืม สำหรับคลิปนี้สาวลาวพาแซ่บก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าท่านใดมีคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเนาะให้สาวลาวเฮ็ดจังไดก็คอมเมนต์มาได้นะพี่น้องในใต้คลิปเออบ๊ายบาย